สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักกับโรคต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อกันนะคะ ซึ่งลักษณะของต้อลมนั้นนะคะ ก็คือจะอยู่บริเวณด้านข้างของดวงตาสีดำนะคะ ก็คือลูกตาในตาสีดำเนี่ยนะคะจะมีลักษณะเป็นเยื่อสีขาวนะคะ เหลืองๆใสๆนะ เป็นเหมือนลักษณะของวุ้นนะคะ อยู่ตรงบริเวณด้านข้างซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ในส่วนของต้อเนื้อนั้นนะคะ ก็คือจะมีอาการในส่วนของเยื่อบุในตาสีขาวเนี่ยนะคะ เสื่อมแล้วก็ ล่นเข้าไปในถึงในตาสีดำนะคะ ในลูกตาสีดำตรงนั้นเราเรียกว่าต้อเนื้อนะคะ ซึ่งในส่วนของทั้งต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อนะคะ เป็นโรคที่ไม่รุนแรงนะคะ แต่ก็คือก่อให้เกิดความรำคาญใจของ ผู้ที่เป็นได้นะคะ ในส่วนของสาเหตุที่ทำให้เกิดต้อเนื้อแล้วก็ต้อลมนั้นนะคะ เกิดจากรังสีอุลตราไวโอเลตนะคะ หรือรังสี UV นั่นเองนะ ซึ่งประเทศไทยส่วนมากแล้วเนี่ยนะเป็นประเทศที่มีแสงสว่างที่เยอะมากๆเลยนะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อได้นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ นอกจากแสงสว่างแล้วยังมีในส่วนของลมนะคะ ฝุ่นละอองนะคะ แล้วก็ลมตรงนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดทั้งต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อได้นะคะ ซึ่งเราในแต่ละวันชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ใช่ไหมคะว่าเราจะต้องเจอทั้งแสงทั้งลมทั้งฝุ่นละอองนะคะ ก็ตรงนี้เนี่ยเราก็พยายามดูแลนะคะในเมื่อมันเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องป้องกันนะคะ โดยการที่นะคะ ป้องกันในส่วนของการใส่แว่นตานะคะเพื่อที่จะถนอมสายตาของเรานะคะ ในส่วนของอาการทั้งต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อนั้นนะคะ ก็คือจะมีลักษณะของอาการคันตานะคะระคายเคืองตานะคะ มีบางรายก็ ถ้าหากว่าเป็นมากก็จะมีลักษณะของน้ำตาไหลร่วมด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของระคายเคืองคันนะคะ เกิดการอักเสบบวมแดงนะคะ ตรงนี้ก็คือลักษณะของต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อนะคะ ในส่วนของการรักษานั้นนะคะ โดยมากแล้วนะคะ จักษุแพทย์เนี่ยนะคะก็จะให้นะคะแนะนำนะคะวิธีการที่ลดในส่วนของการเป็นต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อนะคะ โดยการที่ ให้ผู้ที่เป็นนะคะ หรือว่าผู้ป่วยนี้นะคะ ใส่แว่นตานะสวมแว่นตานะ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะคะ ที่เราไปเจอฝุ่นเจอฝุ่นลมนะคะ หรือว่าแสงแดดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วเกิดอาการบวมแดงนะคะ หรือการอักเสบขึ้นมานั้นนะคะ คุณหมอก็จะให้ในส่วนของน้ำตาเทียมนะคะ เพื่อไปหล่อเลี้ยงในส่วนของดวงตาของเรานะคะ แล้วก็เป็นยาลดการอักเสบนะคะลดต้านการอักเสบนะคะ แต่ถ้าหากว่าในรายที่เป็นมากๆนะคะ หรือว่าเป็นเยอะเนี่ยนะคะ เป็นเนื้อเยื่อเยอะๆนะคะ ที่เข้าไปอยู่ในตาสีดำมากๆนะคะ หรือว่าเป็นต้อเนื้อเยอะๆนะคะ ก็จะมีการผ่าตัดนะคะ ซึ่งในส่วนของการผ่าตัดนั้นนะคะ ก็มีความเสี่ยงที่จะกลับเข้ามาเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการผ่าตัดนะแต่ละครั้งนะคะ ก็คือทั้งต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อเนี่ยมันสามารถที่จะกลับมาเป็นอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่า นะคะในส่วนของผู้ป่วยนั้นไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะนอกจากว่าเวลาที่กลับเข้ามาเป็นอีกแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดการขยายนะคะหรือแผลวงกว้างหรือว่าเป็นมากกว่าเดิมนะคะนี่คือในเรื่องของการผ่าตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าไม่จำเป็นมากๆนะคะคุณหมอก็จะ ไม่ ทำในส่วนของการผ่าตัดนะคะ โดยส่วนมากแล้วนะคะถ้าหากว่าเป็น ผู้ป่วยที่เป็นเด็กๆเนี่ยนะคะคุณหมอก็จะเลี่ยงวิธีการนี้เป็นส่วนมากค่ะนะคะแต่วิธีการที่ดีที่สุดนะคะในการที่จะหลีกเลี่ยงในส่วนของโรคต้อเนื้อแล้วก็ต้อลมนั้นนะคะก็ ดูแลสายตาโดยการที่ ปกป้องนะคะไม่ให้เจอแสงแดดโดยการสวมแว่นตานะคะหรือว่า บริเวณไหนที่มีทั้งลมแล้วก็ฝุ่นเยอะๆเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงมันซะนะคะตรงนี้เพื่อที่จะให้เรามีดวงตานะคะ ได้มองโลกสวยๆตรงนี้นะคะตลอดไปนะคะวันนี้ก็ในส่วนของเปิ้ลเองก็ขอแนะนำนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ Target นะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลในส่วนของดวงตาได้ดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าในผลิตภัณฑ์ Target นั้นนะคะก็คือจะมีส่วนผสมของ ผลไม้ตระกูลบลูเบอร์รี่นะคะที่มีวิตามิน A สูงมากๆนะคะเข้ามาดูแลดวงตาของเราวันนี้ค่ะนะคะก็ช่วยปกป้องนะคะป้องกันไม่ให้เกิดทั้งต้อลมแล้วก็ต้อเนื้อได้ค่ะนะคะก็เดี๋ยวเทปต่อไปมาเจอกันที่โรคต้อกระจกค่ะสวัสดีค่ะ